สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับพีแมน วันนี้เราก็อยู่กันกับ map Super Bad Piece นะครับ ก็ map ได้ทำการอัปเดตนะครับ มี Easter egg ลับอยู่ใน map นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพามาดูดาบใหม่นะครับ นั่นคือดาบแมวนะครับ ว้าว ดาบแมว ปุ๊บ skill ก็มาเนี่ยครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ วิธีหานะครับ คือเราต้องไปเกาะทรายด้านหน้าครับ พอเรามาถึงเกาะทรายนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ มันจะเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เล็กมากๆเลยครับ โอ้ โคตรพ่อโคตรแม่เล็กครับ เนี่ย แล้วเราก็กดนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความอย่างนี้ครับ เราก็ได้ครับ ต่อไปนะครับก็เป็น accessory หมวกแมวนะครับ ก็วิธีได้นะครับ ก็ไปเกาะมีฮอกนะครับ และซึ่งมีฮอกนะครับ มีฮอกจะ drop ดาบกับหมวกนะครับ หมวก 5% ดาบ 1% นะครับ แล้วก็หมวกแมวจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ โดยเดี๋ยวพาเล็กๆอยู่ครับ กดเลยนะครับ ขึ้นข้อความอย่างนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ซึ่งหมวกแมวก็บวก speed เร็วสุดในเกมนะครับ ว้าว และอย่างต่อไปนะครับก็คือบอสดาบไฟนะครับ บอสดาบไฟนะครับ จะทำการ drop ดาบไฟกับน้ำนะครับ ก็ตีเลยนะครับ โคตรเกลือเลยนะครับ แล้วตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการเลิฟราคาสุ่มผลแล้วนะครับ เหลือ 10 ล้านจาก 100 ล้านนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นอาวุธลับนะครับ โมอายนะครับ โมอายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ โอ้ skill โคตรใหญ่ครับ โคตรกว้างครับ วิธีหานะครับ ก็จะอยู่จุดลับบนเกาะเริ่มต้นนะครับ แต่แอดมินไม่บอกนะครับ เจอแล้ว
ก็หลังจากตัดต่อคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถามแอดมินนะครับ ว่าจะให้บอกเรื่องจุดลับไหมนะครับ ซึ่งแอดมินก็บอกได้นะครับ แต่แค่นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นรูปขึ้นมานะครับ
เงียบๆไว้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เกาะสกายเปียนะครับ เป็นจุดที่จะเอาดาบที่น่าจะโกงที่สุดในเกมหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือวิธีขึ้นนะครับเราต้องมาตรงนี้นะครับ ครับ พอเรามาตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วอีกอย่างนะครับต้องมีหมวกแมวด้วยนะครับ และหลังจากนี้ก็คือกดกระโดดหนึ่งครั้ง กระโปะรัวๆ กดแอด PBoonchuay ขี้หมู โอ้มันได้แล้วครับ ต้องค่อยๆกดเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ซื้อกับดาบสุดโกนะครับ โอ้ ให้พ่อมึงซื้อเถอะนะครับ ก็อัปเดตก็มีแค่นี้นะครับ ก็มาเล่นกันด้วยนะครับ แมปโคตรโหดแบบนี้ <laughs> ฮ่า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 